สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Autospinn นะครับวันนี้ฮะเราอยู่กับเจ้ารถจักรยานยนต์สัญชาติอเมริกัน นะฮะกับเจ้า Harley-Davidson รุ่น Iron 1200 ปี 2019 นะครับซึ่งเป็นรถที่ประกอบขึ้นในประเทศไทย นะครับเป็นล็อตแรกๆเลยนะครับที่ Harley-Davidson ประกอบรถขึ้นในประเทศไทยบ้านเรานะครับ นี่ฮะโชว์เลยครับผมจะเห็นได้ว่าจะมีสัญลักษณ์ เมดอินไทยแลนด์ นะครับพร้อมมอก.ตรงนี้นะครับ สำหรับเจ้า Harley คันนี้นะฮะ จุดเด่นของเจ้า Iron 1200 นะครับก็ตามชื่อรุ่นเลยฮะ เป็นเครื่องยนต์ 2 สูบ V-Twin นะฮะสไตล์ Harley-Davidson นะฮะขนาด 1,200 ซีซีนะครับขับเคลื่อนผ่านเกียร์ 5 สปีดนะครับส่งกำลังด้วยสายพานนะครับนี่สายพานอยู่นี่ ครับ เป็น character ของเจ้า Iron 1200 นะครับ เบาะนั่งเป็นเบาะนั่งแบบตอนเดียวนะครับความสูงประมาณ 780 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ ท่อไอเสียจะเป็นท่อคู่นะฮะ จุดเด่นของตัวนี้เลยคือเจ้า handlebar สีดำตัวนี้นะฮะแบบ mini F นะเป็น handlebar แบบ mini F นะฮะแล้วก็ตัวเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นเรือนไมล์เดี่ยวนะฮะพร้อมหน้าปัดเป็นหน้าจอ LED ตรงกลางนะครับ ขออภัยครับเป็นหน้าจอ LCD นะครับที่จะบอกข้อมูลการขับขี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ก็จะมีเป็นเลขไมล์นะครับ ทิป A ทิป B นะครับในเวลานาฬิกานะครับแล้วก็เกียร์กับรอบเครื่อง ครับเท่านี้เองนะครับแล้วก็ตรงในส่วนของ สัญญาณเตือนตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะไฟสัญญาณเตือนไฟสูงไฟเกียร์ว่างแล้วก็ไฟน้ำมันเครื่องนะครับแค่นี้เองนะครับสำหรับเจ้า Iron 1200 ถือว่า มาแบบเบาๆนะฮะสายพอใช้งานนะครับ มาดูด้านหน้าของตัวรถนะฮะด้านหน้าของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ เป็นโคมเดี่ยวนะฮะก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวนะฮะมีสัญลักษณ์ Harley-Davidson ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ตัวรถนะฮะจะมีเป็นชิวหน้าแบบ fix นะฮะคือแบบปรับขึ้นลงไม่ได้นะฮะเป็นเหมือนไอโม่งนะครับเป็นเหมือนไอโม่งเลยนะครับ นี่ แล้วก็ ในส่วนของโช้คอัพด้านหน้านะฮะก็จะเป็นโช้คอัพแบบ telescopic นะฮะมาพร้อมกับยางหุ้มแกนโช้คนะครับ ดิสเบรกนะฮะเป็นดิสเบรกเดี่ยวนะฮะพร้อมปั๊มเบรกนะครับจาก Harley-Davidson เองเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ระบบ ABS ด้วยนะฮะจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ นะครับในการป้องกันล้อล็อกเวลาเรากดเบรกแรงๆนะครับ ตัวรถเนี่ยดีไซน์โดยรวมนะฮะของเขาจะค่อนข้างแบบเพรียวๆนะฮะจะดูแบบเก่าๆนะแต่บอกเลยว่าตัวนี้ขี่ง่ายมากนะครับ ขี่ง่ายมากตัวเบาะนั่งนะจะเป็นเบาะนั่งแบบตอนเดียวนะฮะเบาะค่อนข้างนุ่มสบาย นะฮะโช้คอัพด้านหลังก็จะเป็นโช้คอัพคู่ครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ล้อแม็กแบบ9ก้านนะครับ ยางที่ให้มาจะเป็นยางจากมิชลินนะครับยางหลังจะอยู่ที่ขนาด 150/80 R16 นะครับ ส่วนยางหน้าก็จะเป็นโอ้ ยางหน้ามิชลินฮะมีการเขียนนี่ครับสลักโลโก้ Harley-Davidson ตรงนี้ด้วยนะครับ ยางหน้าขนาด 100/90 R19 นะครับในส่วนของยางนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงประกับกันหน่อยนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ทดลองขี่รถ Harley-Davidson นะครับ เนี่ยในส่วนของแดชบอร์ดของตัวรถ Harley นะฮะประกับแฮนด์ด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ตัว ควบคุมเครื่องยนต์นะฮะเป็นการดับเครื่องติดเปิดระบบไฟฟ้าปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็ปุ่มสตาร์ทเครื่องนะครับส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะแยกกันนะครับไฟเลี้ยวขวาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็เมื่อเปิดแล้วเนี่ยมันเวลารถเราเลี้ยวเนี่ยเซ็นเซอร์จะจับว่ารถเราตั้งตรงแล้วหรือยังพอตั้งตรงปุ๊บมันก็จะดับไฟเลี้ยวให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นอีกก็มีอีกเป็น ในส่วนของปุ่มเปลี่ยนเมนูบนหน้าปัดนะครับปุ่มแต่ ในแต่ นะ <laughs> ครับแล้วก็ปุ่มเปิดไฟสูงนะครับแล้วก็ปุ่มเปิด ไฟพาสนะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงแฮนด์เลยนะครับอ่ะ จุดเด่นของรถ Harley-Davidson นะครับ คือเสียงเครื่องยนต์ครับเดี๋ยวเราติดเครื่องให้ฟังกัน สตาร์ทรถปุ่มนี้นะ ใส่เกียร์อยู่ถ้าใส่เกียร์อยู่แน่นอนครับสตาร์ทไม่ได้นะครับ เป็นทุกยี่ห้อครับอันนี้เป็นระบบป้องกันครับ ดูนะหาเกียร์ว่างกันนะ เลยเจอเกียร์ว่างโอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ฟังนะครับ กดปุ่มนี้เลย มันจะสั่นๆหน่อยนะฮะ นะฮะ สั่นนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์ของ Harley นะครับ ตัวเครื่องเขาจะสั่นหน่อยนะ เป็นสไตล์แบบอเมริกันแบบดิบๆนะฮะ เสียงท่อนี้เป็นท่อเสียแบบท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ เสียงเครื่องเป็นไงฮะดุดัน โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว รถโดยรวมๆนะครับ ในส่วนของการขับขี่เจ้า Iron 1200 คันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับแต่บอกก่อนเลยนะครับว่า character ของรถจักรยานยนต์ Harley-Davidson เนี่ย รถเนี่ยเลือกคนนะครับรถค่อนข้างเลือกคนขี่นะครับไม่ใช่ว่าเราชอบรุ่นนี้หรือชอบรุ่นนั้นแล้วเราจะซื้อแล้วเราจะขี่ได้นะครับ บางรุ่นเนี่ยหน้าตาแบบเราชอบมากเลยแต่สุดท้ายเรา เข้ากับรถไม่ได้นะครับคือเราอาจจะ ไม่ถนัดกับท่าทางการขี่ของรถนะครับเราก็จะอาจจะขี่แบบไม่มีความสุขเท่าไหร่นะครับแนะนำว่ารถ Harley เนี่ย ซื้อด้วยความชอบไม่พอนะครับต้องดูว่ารถเนี่ยเหมาะกับเราด้วยหรือเปล่านะครับไม่งั้นเวลาขี่อาจจะเกิดอาการเมื่อยล้า นะครับ เดี๋ยวสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาชมกันต่อเลยครับ
สำหรับการขับขี่เจ้า Harley-Davidson Iron 1200 คันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถที่ขี่ได้ค่อนข้างง่ายนะครับด้วย handlebar ของเขาเนี่ยที่ค่อนข้างดึงมาหาตัวผู้ขับขี่ค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะทำให้เราสามารถ control รถได้ง่ายฮะนี่ไม่ว่าจะเป็นการแบบเดี๋ยวเข้าโค้งครับ เนี่ยเข้าโค้งได้ง่ายครับ รถไม่ดื้อนะฮะเข้าโค้งง่ายมากนะฮะ แล้วก็แรงบิดของเขาค่อนข้างสูงนะฮะ แรงบิดเขาค่อนข้างสูงนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สะใจสำหรับคนที่ชอบแรงบิดนะฮะ เนี่ย โค้งซ้ายครับ เป็นรถที่ขี่ง่ายอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดไม่ได้มีประสบการณ์ขี่รถ cruiser นะฮะก็สามารถคุมเจ้า Iron 1200 ง่ายๆเลยนะครับ ตำแหน่งท่านั่งของเขาเนี่ยค่อนข้างนั่งสบายนะครับ คุมรถได้ง่ายนะครับแล้วก็เบาะนั่งเนี่ยค่อนข้างต่ำนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถ control รถได้อย่างสบายๆนะครับ แฮนด์ก็งุ้มเข้าหาตัวนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นรถที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมใช้พละกำลังแรงบิด 94 นิวตันเมตรให้ดูนะ แรงบิดแบบ สะใจมากนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะราคาจะอยู่ที่ 619,000 บาทนะครับผู้ที่สนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูมของ Harley-Davidson นะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Autospinn และใน Facebook Fanpage ของเราด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับวันนี้สั้นๆนะผมสวัสดีครับ